Toyota Grand Highlander สองพันยี่สิบหก คือ SUV สุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสานความกว้างขวาง ความปลอดภัยและเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ให้ความสะดวกสบายเหนือระดับในการเดินทางทุกเส้นทาง ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบเลดและกระจังหน้าใหม่ที่ดูทรงพลัง ด้านในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เบาะหนังนุ่มสบายพร้อมพื้นที่กว้างขวางถึง สาม แถวที่นั่งผู้โดยสารได้สูงสุดถึง เจ็ด คน เครื่องยนต์มีทั้งแบบเบนซินและไฮบริดที่ให้พลังแรงแต่ประหยัดน้ำมัน รองรับการขับขี่ที่ลื่นไหลและปลอดภัยด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความหรูหราและสมรรถนะ Toyota Grand Highlander สองพันยี่สิบหก คือคำตอบพร้อมให้คุณสัมผัสแล้ววันนี้ที่โชว์รูมแล็กซารี ด้านหลังของ Toyota Grand Highlander สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้แสดงถึงความแข็งแกร่ง สง่างามและความมั่นใจในทุกมุมมองเส้นสายที่เฉียบคมผสานกับไฟท้ายเลดดีไซน์ล้ำสมัยช่วยเพิ่มเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ทุกครั้งที่รถแล่นจากไปสายตาทุกคู่จะยังคงจับจ้องตามราวกับว่าเพิ่งผ่านซุปเปอร์คาร์ระดับหรู ฝาท้ายระบบไฟฟ้าทำให้การเปิดปิดสะดวกสบายมากขึ้น เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของครอบครัวยุคใหม่ที่ต้องการความคล่องตัว นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ รองรับการเดินทางใกล้หรือกิจกรรมทุกประเภท กันชนหลังถูกออกแบบให้แข็งแรงพร้อมระบบเซ็นเซอร์และกล้องถอยหลังเพื่อความปลอดภัยในทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะจอดหรือขับออกจากซอยแคบแคบก็ทำได้อย่างมั่นใจ ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ไม่ใช่แค่หรูจากด้านหน้าแต่ยังดูดีทุกมุม โดยเฉพาะจากด้านหลัง Toyota Grand Highlander สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่พบกับความสมบูรณ์แบบนี้ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมแล็กซารี เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ Toyota Grand Highlander สองพันยี่สิบหก คุณจะได้สัมผัสกับความหรูหราและความสบายในทุกมิติ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ด้วยวัสดุพรีเมียมเบาะหนังคุณภาพสูงและแผงคอนโซลที่ทันสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด คนพร้อมเบาะแถวที่ สาม ที่นั่งสบายจริง รองรับการเดินทางไกลได้อย่างไม่อึดอัด นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิ และช่อง ยู เอส บี ครบทุกที่นั่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ได้อย่างลงตัว สัมผัสประสบการณ์ใหม่ของความหรูหราในทุกการเดินทาง ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมแล็กซารี Toyota Grand Highlander สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งดีไซน์พรีเมียมเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยครบครันเริ่มต้นประมาณ สองล้านห้าแสนบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น ถือเป็น SUV ขนาดใหญ่ที่ให้ความคุ้มค่าสูงสุดในระดับเดียวกัน ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ขับขี่ที่ต้องการรถหรูพร้อมสมรรถนะระดับสูง สอบถามโปรโมชั่นพิเศษได้ที่โชว์รูมแล็กซารีวันนี้